ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงของเย็นวันนี้อะไรยังไงยศกร บูรพาโพสต์ขอโทษแฟนบอลชาวไทยนะเมื่อควันหลงหลังการแข่งขันรอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีอาเซียน U23 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2025 ณ สนามกิโลลาบุงการาโนสเตเดียม ณ กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียทัพช้างศึกทีมชาติไทย U23 ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชวังธวัชชัย ดรงอ่อนตระกุลดวลเดือดเจ้าภาพอินโดนีเซียก่อนจะเสมอกัน 1-1 และต้องไปตัดสินกันถึงการดวลจุดโทษโดยเกมนี้ทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากยศกร บูรพานาทีที่ 59 สุดท้ายเป็นเจ้าภาพอินโดนีเซียที่ยิงได้เฉียบกว่าสามารถเอาชนะทีมชาติไทยไปอย่างสุดระทึก 7-6 ในครั้งนี้ล่าสุดนั้นยศกร บูรพากองหน้าทัพช้างศึกทีมชาติไทยอายุ 3 ปีก็ได้โพสต์ขอโทษแฟนบอลชาวไทยหลังเจ้าตัวเนี่ยเรียกว่าเป็นคนรับหน้าที่ยิงจุดโทษให้กับเป็นคนสุดท้ายและก็ยิงจุดโทษพลาดไปติดเซฟนะฮะของในด่านทีมชาติอินโดนีเซียซึ่งนั่นส่งผลให้ทีมชาติไทยต้องร่วงตกรอบทันทีพลาดเข้าไปเจอทีมชาติเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าหนูยศกร บูรพาคนนี้กันด้วยนะครับไม่เป็นไรครับน้องก็แบกอายุมาเยอะพอสมควรทำได้ขนาดนี้ก็เยี่ยมแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมินธาดากระหายหวังติดทัพโต๊ะเล็กช้างศึกลุยศึกคอนติเนนทัลนะโดยมินธาดาภิรมอยู่แข้งฟุตซอลทีมชาติไทยเผยเริ่มปรับตัวเข้ากับแท็กติกของโค้ชมิเกลโรดริโกได้ดีแล้วหลังลงฝึกซ้อมต่อเนื่องเตรียมความพร้อมก่อนจะลุยศึกคอนติเนนทัล 2025 โดยฟุตซอลชายทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลุยศึกคอนติเนนทัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2025 ระหว่างวันที่ 29 ถึง 3 สิงหาคม ณ โรงยิมเนเซียมสนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรีโดยมินธาดาภิรมอยู่ได้เปิดเผยบอกว่าดีใจครับที่ติดทีมชาติเนี่ยมาเป็นครั้งที่ 2 แล้วตอนนี้ผมก็กระหายที่จะติดเป็นหนึ่งใน 16 คนสุดท้ายในครั้งนี้ให้จงได้ตอนนี้เริ่มปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกของโค้ชมิเกลได้บ้างนะครับเข้าใจในเกมรับมากยิ่งขึ้นแน่นอนว่าช่วงแรกของการปรับตัวเป็นเรื่องที่ยากก็ต้องพยายามจะปรับจังหวะการเล่นกับรุ่นพี่ภายในทีมและเข้าใจในตัวของแท็กติกเพราะว่าผมเองนั้นอยากจะเป็น 16 คนสุดท้าย ในครั้งนี้จงได้มินธาดาก็ได้กล่าวสำหรับฟุตซอลชายทีมชาติไทยจะประเดิมสนามเกมแรกในศึกคอนติเนนทัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2025 โดยพบกับไชนีสไทเปในวันอังคารที่ 19 กรกฎาคม เวลา 20 นาฬิกา ณ สนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรีถ่ายทอดสดช่องโทรวิชั่นนาวในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสุภโชคสารชาติเตรียมจะกลับมาลงเป็นตัวจริงกันอีกครั้งในรอบ 7 นัดในครั้งนี้ ซึ่งความเคลื่อนไหวของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยมีลุ้นออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงรอบ 7 เกมให้กับคอนเซซัปโปโรเกมเปิดรังรับการมาเยือนของซากาเดสึในศึก J2 ในฤดูกาล 2025 วันที่ 2 สิงหาคมนี้โดยก่อนหน้านี้ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาดาวเตะชาวศรีสะเกษวัย 27 ปีไม่ได้ช่วยทีม 3 นัดเพราะว่าอาการบาดเจ็บก่อนจะกลับมามีชื่อบนบัลลังก์สำรองใน 3 เกมที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้อดีตแนวรุกนะฮะของบุรีรัมย์กลับมามีสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์แบบอีกครั้งโดยที่มีลุ้นกลับมาเป็นตัวจริงคนแรกในรอบ 7 เกมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยส่วนผลงานของเจ้าเช็คในลีกรองของญี่ปุ่นซีซั่นนี้ลงเล่นไปแล้วมากถึง 16 นัดยิงไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ส่วนสถานการณ์ในลีกล่าสุดของคอนเซซัปโปโรแข่งทั้งสิ้น 23 นัดมีทั้งสิ้น 31 แต้มรั้งอันดับที่ 11 ของตารางคะแนนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของคอนเซซัปโปโรจะเปิดรังพบกับทางด้านของซากาเดสึในศึก J2 ในฤดูกาล 2025 แมตช์เดย์ที่ 14 วันเสาร์ที่ 2 สิงหาคมเวลา 12 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามไดวะเฮาส์พรีมิชโดมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงภิญญาพัชญ์เปิดใจหลังติดทัพชบาแก้วชุดใหญ่หวังจะพาทีมคว้าแชมป์โดยกองหลังจากสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชรับการฝึกซ้อมกับชบาแก้วชุดใหญ่ค่อนข้างจะเข้มข้นหวังจะช่วยทีมคว้าแชมป์อาเซียนเหมือนรุ่นU20 ปีก่อนหน้านี้ซึ่งภิญญาพัชญ์กลิ่นคล้ายกองหลังฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่ลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องพร้อมกับทีมเพื่อจะเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน 2025 อาเซียนวูแมน M6 เซเรนตี้คัพ 2025 ระหว่างวันที่ 6-19 สิงหาคม ณ เมืองไฮฟองประเทศเวียดนามโดยฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยอยู่ในกรุ๊ป A ร่วมกับเวียดนามที่เป็นเจ้าภาพ อินโดนีเซียและก็กัมพูชา ซึ่งจะนำทีมแชมป์และก็รองแชมป์ของกลุ่มทั้งสองกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ส่วนด้านภิญญาพัชญ์ได้เปิดเผยบอกว่าหนูรู้สึกดีใจและก็อยากจะขอบคุณทางด้านของสตาฟโค้ชที่ให้โอกาสได้ขึ้นมาซ้อมกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการฝึกซ้อมที่ผ่านมาค่อนข้างจะเข้มข้นทางโค้ชอิเคดะก็คอยที่จะกระตุ้นตลอดทำให้เรานั้นอยากจะมีแรงซ้อมให้เต็มที่มากยิ่งขึ้นทีมชุดนี้ก็เรียกว่ามีเพื่อนๆที่ขึ้นมาจากชุดU20 ปีค่อนข้างจะเยอะ เราก็เลยเคยเล่นด้วยกันมาบ้างแล้วและพี่ๆทุกคนในครั้งนี้นั้นก็น่ารักหนูเองก็คิดว่าความสัมพันธ์ภายในทีมจะดีขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้ที่ผ่านมาหนูติดตามพี่ๆชุดใหญ่มาโดยตลอดโดยคิดว่าพี่เขาคิดเร็วทำเร็วมีการเล่นที่เร็วมากส่วนตัวคิดว่าจะต้องพัฒนาตนเองขึ้นอีกเพื่อจะสู้กับพี่ๆและหนูคิดว่าในรายการชิงแชมป์อาเซียนของชุดใหญ่ค่อนข้างจะยากกว่าชุดU20 ปีแต่หนูก็รู้สึกดีใจที่ได้แชมป์กับU20 ปีทำให้เราได้รู้นะว่าทีมจากอาเซียนตอนนี้เขาเล่นกันยังไง พอมาชุดใหญ่ก็ต้องพัฒนาตนเองเพื่อจะไปสู้กับผู้เล่นที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเป้าหมายส่วนตัวอยากจะทำให้เต็มที่ที่สุดและก็อยากจะโชว์ในสิ่งที่ตนเองนั้นทำได้ออกมาให้ได้มากที่สุดรวมไปถึงอยากจะคว้าแชมป์กับทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยฝากแฟนบอลชาวไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้กับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะไปแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศเวียดนามในครั้งนี้เพิ่มเติมกันด้วยนะครับสำหรับทางด้านของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะเก็บตัวฝึกซ้อมที่ Dynamic Football Camp จังหวัดสมุทรปราการถึงวันที่ 2 สิงหาคมและก็จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง 2 นัดก่อนจะมีการคัดเลือกนักกีฬาให้เหลือ 23 คนสุดท้ายเพื่อจะออกเดินทางไปยังประเทศเวียดนามวันที่ 3 สิงหาคมต่อไปโดยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในรอบแบ่งกลุ่มมีดังต่อไปนี้นัดที่ 1 นะฮะ 6 สิงหาคมไทยพบกับอินโดเวลา 16:30 น.ณ สนามรัฐไซสเตเดียมนัดที่ 2 9 สิงหาคมกัมพูชาพบกับไทยเวลา 16:30 น.ณ สนามรัฐไซสเตเดียมและก็นัดที่ 3 12 สิงหาคมเวียดนามพบกับไทยเวลา 19:30 น.ณ สนามรัฐไซสเตเดียมในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงลุ้นใช้แข้งชุดใหญ่หรือว่ายึดเกมเดิมไทยยุ้ย3ปีวัดใจลุยคัดเอเชีย กันยายนเจ้าภาพในบ้านนะ โดยกันนี้ทางด้านของไทยยุค3ปีเตรียมจะลุยศึกคัดชิงแชมป์เอเชีย 2026 ในช่วงเดือนกันยายนนี้ฐานะเจ้าภาพและต้องวางแผนในการดึงแข้งดาวรุ่งจากชุดใหญ่หรือใช้ทีมเดิมหลังจากที่ชนปัญหาหนักในช่วงชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซีย โดยทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีพลาดโอกาสในการเข้าชิงศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนU23 ปี 2025 ที่ประเทศอินโดนีเซียแต่จากความผิดในครั้งนี้กลายเป็นโอกาสสำคัญในการประเมินและก็ปรับทีมก่อนจะลงเล่นรายการสำคัญอย่างศึกชิงแชมป์เอเชียU23 ปี 2026 รอบคัดเลือกที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 3 ถึง 9 กันยายนณ สนามปทุมธานีสเตเดียม โดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่มเดียวกับมาเลเซีย เลบานอน และก็มองโกเลีย โดยรอบคัดเลือกมีทั้งสิ้น 11 กลุ่ม ซึ่งจะคัดเอาแชมป์กลุ่ม 11 ทีม และก็อันดับ 2 ดีที่สุดอีก 4 ทีมผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้าย ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ โดยความท้าทายครั้งสำคัญก็คือโปรแกรมในการคัดเอเชีย ชนปฏิทินกับฟีฟ่าเดย์ซึ่งทีมชาติไทยชุดใหญ่ ภายใต้การคุมทัพของมาสดาอิชิอิจะลงเล่นในรายการคิงส์คัพครั้งที่ 51 ที่จังหวัดกาญจนบุรี และก็มีแผนเตรียมจะรวมทีมนะฮะในการสู้ศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกรอบ 3 ที่จะพบกับไต้หวัน 2 นัดในช่วงเดือนตุลาคม ทำให้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องวางแผนร่วมกันระหว่างทีมชาติชุดใหญ่และก็ชุดอายุ 23 ปี ซึ่งโค้ชวังธวัชชัย ณรงค์อ่อนตกุล อาจต้องหารือกับทีมงานชุดใหญ่เพื่อจะประเมินการใช้งานนักเตะที่อายุไม่เกิน 23 ปี ซึ่งหลายรายเป็นตัวหลักให้กับทางทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ